รู้ไหมครับว่าถ้าคุณไม่ยอมขี้กล้ามมันก็จะไม่ยอมโตตามนะครับ
ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปนี้ครับผมนี่คือ Leucine ครับเป็นอาหารเสริมประเภทกรดอะมิโนสำคัญที่มีประสิทธิภาพสูงกว่า บี ซี เอ เอ ถึง สี่ เท่า ช่วยเร่งการสร้างกล้ามเนื้อ ป้องกันการสลายตัวของกล้ามเนื้อ ลดอาการเมื่อยล้าจากการฝึกหนัก ช่วยซ่อมแซมกล้ามเนื้อหลังการบาดเจ็บ และช่วยให้ร่างกายใช้โปรตีนได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ต้องการปลดล็อกพลังการสร้างกล้ามเนื้อของคุณ เข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ
สวัสดีครับผมโค้ชปูแน่นครับตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project อยู่นะผมมาเปิดรายการด้วยคำศัพท์ที่แบบดุเดือดนิดนึงนะครับต้องบอกก่อนนะครับผมว่าเรื่องของการขับถ่ายครับเป็นสิ่งที่สายกล้ามหรือว่าคนที่ต้องการสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยครับมองข้ามไปถนัดใจเลยครับดังนั้นนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของความสัมพันธ์ในเรื่องของการขับถ่ายที่มีผลต่อการสร้างกล้ามเนื้อของคนเราครับว่าไอ้เรื่องของการขับถ่ายหรือว่าการขี้เนี่ยนะผมมันมีผลต่อการสร้างกล้ามอย่างไร ซึ่งข้อมูลเหล่านี้นะครับผมมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการสร้างกล้ามของเรานะครับซึ่งข้อมูลจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าครับผมไปไปดูกัน
แป๊บนึงครับทุกคนครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันต่อครับผม นี่เลยครับ Home Fit ทู เป็นอุปกรณ์ออกกำลังกายที่บ้านที่โค้ชปูแน่นวางใจครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากการซื้ออุปกรณ์ทุกชิ้นจากทาง Home Fit ทู ครับผมเพียงแค่คุณแคปหน้าจอไว้และส่งไปหาทาง Home Fit ทู ครับผมแล้วคุณจะได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากทาง Home Fit ทู ครับอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ
มาถึงตรงนี้เนี่ยนะครับหลายคนอาจจะตั้งคำถามกับผมแล้วว่าแล้วไอ้เรื่องกล้ามกับเรื่องการขับถ่ายมันเกี่ยวกันอย่างไรนะครับถ้าเราลองไปดูในส่วนของ physiology ในเรื่องของการดูดซึมสารอาหารครับผมมันเกิดขึ้นในลำไส้ของร่างกายของเราครับถ้าวันนี้คุณเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องของการเคลื่อนตัวของลำไส้หรือว่าตัวของ gut mobility นะครับผมคือการที่ตัวของลำไส้นะครับมีการเคลื่อนตัวอย่างดีนะครับมันจะทำให้การดูดซึมตัวของสารอาหารในร่างกายของเรามันลดต่ำลงนั่นเองครับต้องบอกอย่างนี้นะครับผมว่าตัวของลำไส้นะครับคือศูนย์กลางแห่งการดูดซึมสารอาหารนะครับถ้าตัวของ gut mobility ของคุณไม่ดีนะครับผมการขับถ่ายของคุณไม่ดีนะครับแปลว่ามันจะมีตัวของของเสียค้างค้างอยู่ในตัวของร่างกายของคุณนานจนเกินไปครับมีผลทำให้ตัวของแบคทีเรียในลำไส้ของเราขาดความสมดุลนะครับและมันจะลดการดูดซึมในส่วนของสารอาหารลงอย่างมีนัยสำคัญครับซึ่งสารอาหารเหล่านี้ครับผมที่เรากินเข้าไปนะครับคือจะมีอะไรบ้างนะครับมีตัวของคาร์โบไฮเดรตนะครับมีตัวของกรดอะมิโนวิตามินแร่ธาตุไขมันดีทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับคือสารอาหารที่ทำให้เราสามารถสร้างกล้ามเนื้อได้ครับแต่ถ้าเกิดว่าลำไส้ของคุณมันมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการดูดซึมคุณไม่ยอมขี้คุณไม่ยอมขับถ่ายนะครับผมมันแปลว่าการดูดซึมมันก็จะแย่ลงเมื่อการดูดซึมสารอาหารแย่ลงการส่งต่อสารอาหารไปสู่ส่วนต่างๆของร่างกายหรือว่ายิ่งยิ่งตัวของกล้ามเนื้อของคุณมันก็จะน้อยลงครับผมและเมื่อมีสารอาหารเข้าสู่ตัวของกล้ามเนื้อน้อยลงการเติบโตมันก็จะช้าลงเป็นเงาตามตัวนั่นเองครับดังนั้นครับถ้าเกิดว่าใครที่ยังมองข้ามเรื่องของความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการขับถ่ายคุณอาจจะต้องมีการปรับ mindset ใหม่ครับเพราะว่าการขับถ่ายมีผลเกี่ยวเรื่องของการดูดซึมสารอาหารและทำให้กล้ามเนื้อของคุณเนี่ยนะครับมันโตช้าจริงๆ ทีนี้ครับเรามาเจาะลึกกันดีกว่าว่าไอการขับถ่ายแย่นะครับมันส่งผลต่อการสร้างกล้ามอย่างไรครับร่างกายของคนเราครับผมถ้าเกิดว่าต้องการสร้างกล้ามเนื้อใช่ไหมครับเราต้องการกรดอะมิโนที่สำคัญครับผมที่ทำให้เราเนี่ยนะครับมีการสร้างตัวของกล้ามเนื้อขึ้นมาครับนั่นคือตัวของ essential amino acid นั่นเองครับถ้าเกิดว่าลองนึกดูนะครับตัวของลำไส้ของเราไม่สามารถดูดซึมตัวของกรดอะมิโนได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วนะครับผมตัวของกรดอะมิโนนะครับที่ช่วยเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อหลักๆนะครับจะมีตัวของ Leucine นะครับกับไลซีนก็จะถูกดูดซึมเข้าสู่ตัวของร่างกายของเราในปริมาณน้อยเช่นกันครับทำไมผมจึงพูดตัวของ Leucine ขึ้นมาเป็นหลักครับเพราะว่าตัวของ Leucine ครับผมจะไปกระตุ้นสิ่งที่เรียกว่า mTOR activation ก็คือการกระตุ้นการสร้างเนื้อเยื่อหรือว่าการสร้างตัวของกล้ามเนื้อใหม่ๆให้กับร่างกายของเราครับผมนะครับดังนั้นนะครับถ้าเกิดว่าคุณไม่รู้จักที่จะเข้าห้องน้ำเป็นประจำหรือว่ามองข้ามเรื่องของการขับถ่ายนะครับดื่มน้ำน้อยหรือว่าไม่กินตัวของพวกโปรไบโอติกหรือว่าพรีไบโอติกครับคุณจะมีปัญหาเรื่องของการขับถ่ายนะครับพอคุณมีปัญหาเรื่องของการขับถ่ายแล้วนะครับผมการดูดซึมตัวของลำไส้ก็จะไม่ดีนะครับและการดูดซึมกรดอะมิโนที่สำคัญเหล่านี้ก็จะน้อยลงมีผลทำให้ตัวของ mTOR pathway นะครับผมก็คือตัวกระตุ้นการสร้างกล้ามเนื้อนะครับมันถูกกระตุ้นได้น้อยและเมื่อมันถูกกระตุ้นได้น้อยการสร้างกล้ามเนื้อก็จะน้อยหรือว่าพร่องตามไปด้วยนั่นเองครับดังนั้นนะครับผมนี่คือเป็นหัวใจหลักเลยครับของการที่คุณไม่ยอมขับถ่ายหรือมีปัญหาเรื่องของลำไส้นะครับที่จะทำให้คุณไม่สามารถสร้างกล้ามได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองครับ อย่างต่อมาเลยครับคือถ้าเกิดว่าร่างกายของคุณดูดซึมตัวของสารอาหารได้ไม่ดีครับจะทำให้ตัวของแร่ธาตุสำคัญที่เป็น cofactor ในเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อของคุณเนี่ยนะครับมันไม่สามารถที่จะดูดซึมได้ดีด้วยนะครับในที่นี้คือจะมีตัวของ zinc นะครับแมกนีเซียมซึ่งมีผลเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างฮอร์โมนเพศนะครับเกี่ยวกับเรื่องของฟังก์ชันของกล้ามเนื้อของร่างกายของเราแล้วเกี่ยวกับเรื่องของการไหลเวียนของโลหิตในร่างกายของเราครับถ้าร่างกายของเรามีการพร่องในส่วนของแร่ธาตุเหล่านี้ครับจะมีผลโดยตรงนะครับต่อการสร้างกล้ามเนื้อของคุณครับลองนึกดูนะครับว่าถ้าเกิดว่าคุณกิน zinc เข้าไปนะครับแต่ zinc นะครับไม่สามารถที่จะดูดซึมได้ดีครับผมการสร้างฮอร์โมนเพศชายของเรามันก็จะไม่ดีตามไปด้วยครับผมอาจจะไม่ได้มีนัยสำคัญมากขนาดนั้นแต่แน่นอนว่ามันจะทำให้การสร้างกล้ามเนื้อของคุณมันมีการชะลอตัวอย่างแน่นอนครับและถ้าเกิดว่าใครนะผมที่ต้องการที่จะเพิ่มการไหลเวียนของเลือดที่ดีนะครับผมเพิ่มคุณภาพของเลือดนะครับการทานธาตุเหล็กเข้าไปก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญใช่ไหมครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณต้องการฟังก์ชันของกล้ามเนื้อที่มีความแข็งแกร่งแล้วก็มีความเป็นปกติครับแมกนีเซียมก็เป็นตัวช่วยเช่นกันแต่ถ้าเกิดว่าร่างกายคุณมันไม่สามารถดูดซึมได้ดีแล้วนะครับผมบอกเลยว่าการทานวิตามินเหล่านี้นะครับผมก็เท่ากับว่าเป็นการสูญเปล่าครับดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องใส่ใจนั่นคือเรื่องของการขับถ่ายนั่นเอง และอีกอย่างครับที่สำคัญมากๆแล้วหลายคนไม่เคยทราบครับผมคือการที่เราไม่ขับถ่ายนะครับจะทำให้เกิดภาวะ inflammation หรือว่าการอักเสบภายในเนี่ยนะครับที่มากขึ้นเรื่อยๆนั่นเองครับผมโดยที่ถ้าเกิดว่าร่างกายของเรามีการอักเสบเพิ่มขึ้นครับผมตัวของกิจกรรมของร่างกายที่มีการเอาตัวของสารอาหารไปใช้นะครับจะไม่ได้โฟกัสไปที่ในส่วนของการซ่อมแซมตัวของกล้ามเนื้อนะครับแต่ว่ามันจะเอาสารอาหารดีๆเหล่านี้ที่เรากินเข้าไปครับผมเข้าไปซ่อมแซมในส่วนที่มันอักเสบภายในเป็นหลักก่อนนั่นเองครับนี่คือเป็น วิธีการที่ร่างกายดูแลตัวของมันเองนะผมเราไม่สามารถไปกำหนดได้ว่าแบบเอ้ยเรากินตัวของอาหารเสริมตัวนี้เข้าไปหรือกินอาหารพวกโปรตีนพวกนี้เข้าไปแล้วมึงต้องไปสร้างกล้ามเนื้อให้กูเลยนะมันไม่ใช่นะผมร่างกายเพียงแค่ต้องการมีชีวิตอยู่ให้ได้นานที่สุดครับดังนั้นถ้าเกิดว่าร่างกายมันเจอว่ามันมีอะไรอักเสบในร่างกายของเราครับมันจะเข้าไปทำการซ่อมแซมก่อนนั่นเองครับซึ่งการซ่อมแซมเหล่านี้ครับผมนะครับจำเป็นจะต้องดึงเอาสารอาหารดีๆครับไปซ่อมแซมตัวของมันนะครับผมนะครับไม่ใช่กล้ามเนื้อครับกล้ามเนื้อถือว่าเป็นภาระที่ร่างกายมองว่ามันใช้พลังงานสิ้นเปลืองครับดังนั้นร่างกายจะไม่โฟกัสที่ตัวของกล้ามเนื้อแต่จะกลับไปโฟกัสในส่วนของอวัยวะภายในหรือว่าส่วนที่มันเกิดการอักเสบที่สำคัญสำคัญต่างหากนะครับผมดังนั้นครับถ้าเกิดคุณรู้อย่างนี้แล้วนะครับผมเรื่องของการขับถ่ายเนี่ยนะครับน่าจะเป็นหัวใจหลักเลยครับของการสร้างกล้ามเนื้อของเรานั่นเอง โอเคทีนี้หลายคนจะสงสัยแล้วว่าแล้วทำอย่างไรล่ะให้เราสามารถขับถ่ายได้เป็นปกติครับง่ายๆนะครับผมอย่างแรกเลยครับนั่นคือการเพิ่มปริมาณของการทานไฟเบอร์เข้าไปครับผมวันละ ยี่สิบถึงสามสิบ กรัมต่อวันครับการทานพวกไฟเบอร์ก็คืออะไรครับผักและผลไม้นั่นเองครับผมจะช่วยทำให้เรามีการขับถ่ายที่ดีมากขึ้นนะครับและก็มีความเป็นปกติครับเราไม่ต้องการที่จะแบบถ่ายแบบโอ้โหวันละแบบ เจ็ดแปด รอบไม่ใช่นะครับไม่ใช่สิ่งที่เราโฟกัสครับผมแต่เราจำเป็นที่จะต้องมีการขับถ่ายที่เป็นปกติครับถ้าในผู้ชายก็คือวันละ หนึ่งถึงสอง รอบนะครับผมก็จะเป็นปริมาณของการถ่ายที่ดีที่สุดครับหรืออย่างน้อยคือวันละรอบเนี่ยครับก็ควรต้องมีนะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าเราเพิ่มในส่วนของไฟเบอร์เข้าไปครับการขับถ่ายการเคลื่อนตัวของลำไส้นะครับผมมันก็จะมีความเป็นปกติเพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับดังนั้นครับนี่คือสิ่งแรกครับผมที่เราจะต้องใส่เข้าไปในตัวของ diet ของเราครับไม่ใช่เรื่องของโปรตีนไม่ใช่เรื่องของ macronutrient นะครับผมแต่กลับเป็นเรื่องของไฟเบอร์ต่างหากที่ทำให้คุณมีการขับถ่ายที่ดีนั่นเองครับ อย่างต่อมาครับคือวิธีการนี้ง่ายสุดๆเลยครับนั่นคือการดื่มน้ำให้มากเพียงพอนั่นเองครับการดื่มน้ำครับจะช่วยทำให้ตัวของอุจจาระของเราครับผมนะครับมันมีความชุ่มชื้นนะครับแล้วการเคลื่อนตัวของของเสียในร่างกายของเราก็จะมีความเป็นปกติและก็ดีมากขึ้นนั่นเองครับผมนะครับหลายคนถามว่าแล้วปริมาณของน้ำเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสมสำหรับการที่ทำให้เรามีการขับถ่ายที่ดีครับให้คุณเอาน้ำหนักตัวของคุณเป็นกิโลกรัมนะครับคูณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ มิลลิลิตรนะครับก็จะเป็นปริมาณของน้ำที่เหมาะสมที่ร่างกายของเราต้องการครับเพื่อให้ฟังก์ชันของร่างกายของเรามีความเป็นปกตินะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับผมถ้าเกิดว่าเราพูดถึงตัวของการขับถ่ายแล้วครับการขับถ่ายของเราก็จะเป็นปกติตามไปด้วยเช่นกันครับและอย่างต่อมาครับที่สำคัญมากๆเลยคือการเสริมในส่วนของโปรไบโอติกนะครับก็คือการเพิ่มในส่วนของจุลินทรีย์เข้าไปในตัวของลำไส้ของเรานั่นเองครับผมนะครับโดยการทานอาหารดังต่อไปนี้ครับหนึ่งคือกิมจินะครับสองคือนัตโตะนะครับสามคือตัวของกรีกโยเกิร์ตครับทั้งสามตัวนี้ครับผมจะเป็นตัวของอาหารที่เราสามารถหาได้ง่ายๆตามร้านสะดวกซื้อหรือว่าตามซูเปอร์มาร์เก็ตครับซึ่งสามอย่างนี้ครับผมนะครับถือว่าเป็น King of Probiotic Food เลยนะครับคือมันเป็นตัวที่ทำให้เราได้รับในส่วนของ Probiotic หรือว่าตัวของจุลินทรีย์เข้าสู่ร่างกายของเราเนี่ยนะครับได้มากที่สุดแล้วก็ดีที่สุดนั่นเองครับดังนั้นนะครับถ้าเกิดว่าคุณมีปัญหาเรื่องของการขับถ่ายนะครับแล้วคุณเจอว่าคุณไม่ค่อยได้ทานอาหารเหล่านี้ครับคุณลองไปหากิมจิตัวของนัตโตะแล้วก็ตัวของกรีกโยเกิร์ตมาครับรับรองเลยว่าการขับถ่ายของคุณเนี่ยครับมันจะดีขึ้นอย่างแน่นอน และอย่างสุดท้ายครับที่สำคัญมากๆนะครับนั่นคือการที่เราต้องรู้จักเคลื่อนไหวร่างกายอย่างสม่ำเสมอครับหลายคนเป็นสายเล่นกล้ามนะครับหลายคนเป็นสายออกกำลังกายครับแต่ระหว่างวันนะครับไม่ค่อยได้เคลื่อนไหวนั่งเฉยๆไม่ค่อยขยับตัวครับการขยับเนื้อขยับตัวการเดินการเคลื่อนไหวครับจะทำให้ลำไส้ของเรามีการเคลื่อนตัวและมีการขยับด้วยเช่นกันครับทำให้การเคลื่อนตัวของลำไส้หรือว่าตัวของ gut mobility ตัวนี้นะครับมันมีความปกตินะครับแล้วก็สมบูรณ์มากขึ้นครับทำให้การขับถ่ายของคุณมันมีความเป็นปกตินั่นเองนะครับผมดังนั้นนะครับถ้าเกิดว่าวันนี้คุณเป็นสายออกกำลังกายสายกล้ามคือแบบออกกำลังกายหนักมากเลยเล่นเวทอย่างจริงจังเลย cardio เป็นอย่างดีเลยนะครับแต่ว่าช่วงระหว่างวันครับผมนะครับสิบ ยี่สิบ ชั่วโมงของคุณเนี่ยนะครับคุณไม่ขยับตัวเลยนะครับผมคุณออกกำลังกายสองชั่วโมงก็จริงนะครับแต่ยี่สิบสองชั่วโมงนะครับผมคุณทำตัวเป็นผักนะครับอยู่เฉยๆนิ่งๆไม่ทำอะไรนะครับผมอันนี้ก็จะทำให้ตัวของลำไส้ของคุณเนี่ยนะครับมันเคลื่อนตัวได้ไม่ดีและการขับถ่ายของคุณก็จะมีปัญหาตามมาเช่นกันครับดังนั้นนะครับถ้าเกิดว่ารู้อย่างนี้แล้วนะครับผมก็ให้คุณลุกขึ้นมาขยับเนื้อขยับตัวออกไปเดินบ้างออกไปสูดอากาศบ้างหยิบจับของบ้างนะผมเคลื่อนไหวบ้างครับจะช่วยทำให้การขับถ่ายของคุณมันมีความเป็นปกติมากขึ้นนั่นเองครับผมนะครับและทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับก็คือวิธีการที่ทำอย่างไรให้เรามีตัวของระบบขับถ่ายที่ดีครับซึ่งจะส่งผลโดยตรงนะครับผมต่อการสร้างกล้ามเนื้อของคุณครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ทำก็ไม่เป็นไรครับก็ให้คุณอั้นตัวของขี้ของคุณต่อไปนะครับผมก็คือคุณจะเจอว่าแบบอารมณ์มันก็จะหงุดหงิดนะครับตัวก็มีกลิ่นนะครับผมปากคุณก็มีกลิ่นปากนะครับซึ่งบอกเลยว่ามันเป็นสัญญาณของคนที่มีสุขภาพที่มีดีครับเนื่องจากว่าร่างกายของเรานะผมมันมีการอักเสบเพิ่มมากขึ้นแล้วก็มีการดูดซึมตัวของสารอาหารที่ไม่ดีนั่นเองครับผมดังนั้นนะครับถ้าเกิดคุณรู้ยิ่งแล้วนะครับลองไปปรับดูนะครับผมคุณจะเจอว่าคุณภาพชีวิตของคุณเนี่ยดีขึ้นนะครับแล้วก็การสร้างกล้ามของคุณเนี่ยนะครับก็จะดีขึ้นตามไปด้วยเช่นกันครับมันจะดีกว่าไหมล่ะถ้าเกิดว่าวันนี้คุณขับถ่ายได้ดีในทุกๆวันแล้วก็มีกล้ามเนื้อที่สวยงามแล้วก็มีใบหน้าที่สดใสแล้วก็มีสุขภาพที่ดีตามมาด้วยเช่นกันครับเองก็อยากจะฝากเลยครับผมก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับหรือว่าโชว์โค้ชปูแน่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดความดีๆที่ผมจะนำเสนอทุกๆวันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ